ได้อะ
ทุกวันนี้พี่เมคิน เป็นนายทัพอยู่เมืองด่าน แห่งเมืองน่าน สำคัญที่สุด พื้นแผ่นดินน่านมีพระราชธิดาอยู่ถึงสามพระองค์ มีสิริโสมงดงามนัก
ใช่แล้วท่านอา โดยเฉพาะพระธิดาองค์องค์กลาง มีนามว่าเรนุมาศ ถูกใจข้ายิ่งนัก ข้ามีใจเสน่หานา
ส่วนองค์โตเป็นของพี่แน่ คือองค์ทองพญาห้ามใครแย่งเป็นเด็ดขาด
แต่เดี๋ยวก่อนท่านพี่ เรื่องอื่นจะเป็นยังไงไม่สำคัญในตอนนี้กษัตริย์แห่งเมืองผู้กามได้เดินทางมาเยือนเราต้องไปร่วมในพิธีการต้อนรับ
ได้เลยน้องพี่
ด้วยเมืองด่านแห่งน่าน เราแผ่นดินถวาย โดยองค์กษัตริย์ชัตถวาย ขอผ่านด่านเข้ายังกรุง
สามเฮา
ก็เอาสิวะ ถ้าพวกมึง อยากจะผ่านเมืองด่าน ก็เอาหัวของพวกมึงมาแลก
ได้
ทหาร
ต้องให้ใช้กำลังกันเลย
พื้นแผ่นดินน่าน มันไม่ได้เข้าง่ายๆนะเว้ยเฮ้ย ทหารเดินถอย
ณช่วงนี้พบกับ ศิลปินรับเชิญกิตติมศักดิ์ ลิเกพันร้านท่านเจ้าสัวจิรวัฒน์กิจสมานมิตร มาเพื่อการกุศลนะครับ ขอบพระคุณครับ
โอ้กุศล ดลพี่มาพบเจ้า ใจพี่ยังร้อนเผา ความรักลุ่มเล่าขังคลาย
น้ำคำเรักของคนเมืองใต้ จะจริงแท้แค่ไหน สาวเชียงใหม่ครวญใครทวิน
ชีพสลายยังไม่ขายรักเจ้า
จริงดังใจ หรือเปล่าวันแกล้งเคลือบเอาที่ลิ้น
รักจริง เพียงหัวใจแด่ดิน ไม่ไว้เว้นทวิน ไม่สิ้นความรักได้เลย
น้ำปิงล้นฟัง
ดังรักพี่เปี่ยมเลยดีแล้วเจ้า เอ๋ย
จริงเหรอ แล้วคงลาเลย ไม่เหมือนเอ่ย
โอ้สามเชยไม่เคยแหนงนาย
หน่อยทัดนะ คงจะไม่เห็นหน้า
ถ้าพี่เป็นเหมือนว่า ว่าน้องข้าเสียให้ตาย
สา บาน
จะสาบานก็ได้ หากความรักสลาย ขอตายในสายแม่ปิง
รัก
กันหวานชื่น
เกรงคมคืนชื่นกลับชังช้ำอกยิง
น้องควรรู้ใจ
ชื่อชื่อ
พี่ทุกสิ่งเช่นแม่ปิงรู้จริงใจพี่
หน่อยจะคราน นานจะคลายหายชื่น
พี่ไม่ไปไหนอื่น จะขอชื่อรักอย่างนี้
อุ๊ยตายอายเขาบ้างสิพี่
จูบฝากรักสักที
ไว้
ไว้เป็นสักขี
เป็นสักขี
แม่
แม่ปี
ปิง องค์จอมพระ นราบดี ผู้เป็นสีเมืองน่านณแท่นมณฑล สถาน ประดุจ วิมานสดใส ที่เมืองน่านไม่มีตำหนิ พระองค์หริ ภุญชัย
อยู่กับพระเอกพันล้าน ระดับท่านเจ้าสวง เคยร่วมไทย จมหัว มามีผัว ยิ่งใหญ่ ท่านช่วยเหลือ เพื่อแผ่ ท่านสร้างแต่กุศล น้องขอสวมกอดพอยอดคน
เอากอดก็กอดกัน
โอ้ยหม่อมฉันหายใจไม่ออกแล้วเบคะ กอดแน่น
เพราะรักมากนี่ครับ
โอ้ยน่ารักจริงเชียว ขอสวมกอดพอยอดคน พระบุญกุศล ทำไว้ มีคุณธรรม ความดี เป็นผู้ ที่มี น้ำใจ
ณแผ่นดินเมืองน่าน เป็นแผ่นดินที่มีความเจริญรุ่งเรือง เพราะเรา หริพูนชัย สร้างสมแต่คุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศล เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้ยากไร้ จึงทำให้เมืองน่านของเราทุกวันนี้สุขสบายทุกประการ จริงไหมจ๊ะพระน้องหญิง
จริงเพคะ เป็นบุญนักแล้วที่ข้าพเจ้าเสกขระ ได้อยู่รับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท มีพระราชธิดาถึงสามองค์หนึ่งทองพญาสองฟ้าประกาย และสามเรนุมาศ อันความงามของหญิงทั้งสาม ก็หาได้ทัดเทียมความงามของน้ำพระทัยของผู้เป็นสวามีของน้องได้ไหม
ถวายพระพรพระเจ้าข้าพระเหนือหัว พระองค์ท่าน ขณะนี้ข้าพเจ้าอลองพญา แห่งมหาเสวตฉัตรผู้กาม ขึ้นเฝ้าพระองค์ ดังที่พระองค์ได้ทรงให้โอกาสทูลเชิญพระพุทธเจ้าค่ะ
เชิญตามสบาย จะต้อนรับท่านอย่างสมพระเกียรติ
อลองพญา แล้วหนุ่มรูปงามที่อยู่ด้านข้างท่านนั่นน่ะ เป็นใครกันหรือ
บางลายขยโยชวาพะยะค่ะ
โธ่ รูปร่างดีดี มีคู่ครองหรือยังอะพ่อหนุ่ม มีหรือยังล่ะ
ถามอีกแล้ว
แม่เห็นสาวไม่ได้เห็นชายไม่ได้ชนะสาวน้อยเนี่ย
ยังหึงอีกเหรอพะ
โอ้โหตาหวานแววแวววาวเลย
ยังหึงอีกเหรอเพคะ โธ่
โอ้ยแม่
เฮ้ย
อันนั้นน่ะอาหารตา แต่อันเนี้ยอาหารใจเพคะห้ม่อมฉันไม่ไปไหนแล้ว
โอ รักมากมาก เราจะรักมากมากรักมากมาก
กูว่าขากลับสงสัยเอากลับบ้านด้วยแน่เลยเนี่ย
ความหวานของเมียรัก ประดุจอาหารทิพย์ ที่ยื่นยื่นหยิบให้เรา ทำให้เรามีอายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปี
เอาขนาดนั้นเลยเหรอเพคะ
ครับขนาดนั้น
เอาอย่างนี้แล้วกันเพคะ
บ้านเมืองของพระองค์ท่าน สุขสบายดีหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ก็มีระเบิดปะปาย
โอ้โห
ไม่ไม่มีแล้วเพคะเจ้าพี่ไม่มีแล้วเพคะ
ตอนนี้ไม่มีแล้ว ถ้าหลายวันก่อนมี
อ๋อหลายวันก่อนมีเจ้าค่ะ
จะมีครับ
เอ่อบ้านกระ
แล้วแล้วบ้านเมืองท่านเป็นยังไงบ้าง
บ้านกระหม่อมสุขสบายดีเจ้าค่ะเพราะตั้งกฎมสี่สิบสี่ไว้เจ้าค่ะ
อ๋อ โอ้ดีใจมากดีใจมาก
เจ้าค่ะประทูลกระหม่อม
เอาเถิด
ข้าวยากหมากแพงไหม
เอ่อ ก็พอสมควรเจ้าค่ะแต่ก็พอประทังอยู่ได้
อ๋อราคาข้าวบ้านเราไม่ดีเลย
พระองค์เพคะ ถ้าเช่นนั้นแล้วหม่อมฉันจะให้นางข้าหลวงตามธิดาของเราทั้งสามออกมานะเพคะ
เชิญเลยจ้ะตามลูกสาวเราออกมา
นางข้าหลวง เชิญเสด็จพระราชธิดาทั้งสามพระองค์มาที หม่อมฉันภูมิใจ ลูกของเราทั้งสาม รูปงามนามเพราะ จริตกริยาก็สมแล้วกับเป็นราชธิดาแห่งแผ่นดินน่าน
รพีพร รุ่งภิรมย์ กราบก้ม พนมก่อนเออวอนกราบ ไหว้ ในมาเท ลิเกไทย ร่วมสมัย งานบุญ ขอบคุณผู้ชมนะ ณโรงละคร แห่งชาติพงศักดิ์กำหนด บทบาท ไว้มอง สม ใช้คำคม ลำค้างสื่อภาษา ศาสตร์ศิลป์ ละปินไทย
ลูกทองพญา
เส
สวยงดีงามสมเป็นพระราชธิดาองค์แรก
ยงจากสาย หทัยชนก
สวยเหมือนแม่ทุกๆคนเลยนะ
สวยจังเลยเพคะ
ขอบพระทัย
สองมือ
องค์หญิง
เพคะ
ดูเอา
ยก วันทาเอ่ย บูชาไหว้
มึงรำได้ด้วยเหรอ
ทุกแรงใจ สายซาบซึ้งเป็นที่พึ่ง พักพาเอ่ยได้อาศัย
กูรอสวมอยู่นะเนี่ย ป่าไม่ได้บอกด้วยให้ร้องท่อนไหน
เป็นนักร้องดารา ยังบูชาลิเก เอ่ย เสน่ห์ไทย
สู้ของกูได้เปล่า
อะไร
ฝาดทั้งเวทีให้รู้กันไปเลย
ปรบมือให้ ใส่ก็พอ แม่พ่อน้องพี่ เอ่ยมีเมตตา
คนดูเขาจะรู้ไหมใครนางเอก
งานนี้สามธิดา
ดวงเก้าลูกสาวพ่อแกง สื่อกระแส ซึมซับ เอ่ ยแฟนคลับจ้า ไม่ลืมข้างของพระคุณ อุดหนุน แนะนำ แต่ความดี
เรื่องนี้สามพระธิดาใช่ไหม
ใช่
มะลิโรย มาลัยรัก เอามาฝากยากจะเลือน มิตรไม ตรี อันความดี มีเมตตาชื่นชมขอบูชา ข้าพระคุณ
กูนึกว่าเล่นเรื่องหกพระธิดาซะอีก
นี่
ขอเสียงตบมือหน่อยแล้ว ดวงเก้าสายไว้ลูก
สู้เขาไปคะองค์หญิง หม่อมฉันเชียร์เพคะ
พวกมึงกับ มึงกับกูเนี่ยเหมือนลำเซิงกันเลยเนาะ
เออ
ลำเก่งเต้นเก่งกันทุกคนเลยนะ
กูด้วย
พระหัตถ์พระกรก็ฝึกก็ ฝน
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวก็เส้นพรหมจารี
นี่เขาเรียกว่ามอนแท้
กูก็มี
ทุกคนเนี่ยเก่งเหมือนแม่ทั้งนั้นเลยนะ
แต่หน้าตาดีเหมือนพ่อเพ
เลยก็โอ้โหแจ๋วแจ๋ว
การลำมันต้องลำให้อ่อน
ๆโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวแตก
ๆมาทางนี้มึงมาทางนี้มึงมาทางนี้ เกะกะเขา
ไปไหนกูต้องไปอยู่ฝั่งนู้น
เออ
วันนี้ดูดูท่าน่าจะเลิกดึกว่ะวันนี้วะ
มึงตามกลิ่นด้วย
กูตามไม่ถึง
งดงามเหลือเกินลูก
ถวายบังคมเพคะ
ถวายบังคมเพคะ
ถวายบังคมด้วยเพคะทุกๆพระองค์เลย
สวยๆทั้งนั้นเลย
มาเปิดวิมาน ในม่านหมอก งามจริงนะแม่ดอกไม้ เมือง แม่บุญเหลือ เนื้อเหลือง ดังดอกดาวเรือง ตะลึง อย่าให้พี่รอช่อมะลิ
แม่ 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 ชมแต่ดอกใหม่ๆไม่ชมดอกเก่าๆแบบแม่มั้งหรือ ถอยหนีซะอย่างนั้น
แม่ยารังรอช่อมะลิ เลิศลำดำลิ งามล้น เป็นเหตุผล ดังดวงเนตร ที่งามดังเพชร น้ำหนึ่ง ชงโคโชขาว จะเคล้าคลุก ยั่วให้จมูก เคล้าคลึง
มึงดูแลนายมึงด้วย
ท่านอลองพญา
ฝั่งโน้นป้อเป็นไก่เลยกูว่านายมึงไม่รอดแน่
กูสงสารขาใหม่
พี่พร ก็พองผุด
ปากหวานทั้งนั้น
เธออยู่อยุธยา
ใช่เหรอ
เกรงใจ ไอ้หมีแพนด้า
ใครอ่ะ
ฮะ
พูดถึงใครอ่ะ
เฉลิมชัยไง
เอาเหรอ
ไม่ไม่ดังเลยขอตัวนี้หน่อย
กำลังจะตกในภวังค์เชียวไม่น่าเอ่ยชื่อนี้มาเลย
เกรงใจไอ้หมีแพนด้า ฉันจึงไม่กล้า เด็ดดึง
ดีดี
จะเปรียบ น้องสายคล้ายกุหลาบ พี่อยากจะอาบ อารมณ์ แม่นางฟ้า มหานิยม พี่กลัวจะโน้ม ไม่ถึง
ตามองสายหัวที่โป้งตีนมาถึงกูด้วย
โอ้โหนี่มึงสังเกตถึง
กูเล็งอย่างดีเลยตรงหน้ากูเป๊ะเลย
แม่ดวงเก้า ดาวลิเก ยังหลงเสน่ห์ ดอกรัก
อ้าวเนื้อไปไหนละเนื้อ เนื้อ
เห็นคนสวยแล้วลืม
เวลาหัวหน้าผมร้องอย่าอย่าเพิ่งกรี๊ดนะเดี๋ยวลืมก่อนเนี่ย
ลูกกระตาดำยังไงลูกกระตาดำ
ด้วย
รู้ไหมว่าทำใจลำบาก ทุกอย่างมันหนักอกอึง ทั้งดอกบัว ไม่กล้าจับ ทั้งดอกกุหลาบ ไม่กล้าจอง เมื่อไหร่ดอกรัก จะลอยร่อง แล้วแอบมามองซึ้งซึ้ง ไม่กล้าจะดึง
มันดู มันดูมันดูแปลกๆเนาะ
ไม่กล้าจะเด็ด
เวลาคนแก่ทำอ่ะ <laughs> พยายาม พยายามจะมองให้ซึ้งนะแต่มองยังไงก็ดูเก่าเก่า
ไม่ต้องไปเถียงเขามันเป็นเรื่องจริงปล่อยไป
ไม่กล้าจะดึง ไม่กล้าจะเด็ด กลัวเธอจะเอ็ด จะอึง
รพีพร อ่อนใจ
เสียงเหมือนแม่ ฮัลโหล
ไม่
อาลองพญา แหม เข่าดีเหลือเกิน เดี๋ยวเข่าเดี๋ยวแขนสเปะสปะ
ดีนะเป็นเอกลักษณ์ถ้าเป็นเฉลิมชัยจะอ่อนกว่านี้อีก
ฮะ ทำไมรู้ล่ะลูก